สวัสดีทุกๆคน ในวันนี้เราก็จะพามาที่ เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ เราก็จะมารวมคลิปมีอะไรในหนึ่งมื้อที่ร้าน You Hunt We Cook ภายใน Gourmet Market ภายใน Gourmet Market นอกจากจะมีสินค้าเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปแล้ว ก็จะมีสินค้าประเภทอาหารสด อย่างเช่นด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อนำเข้ามาจากต่างประเทศ ก็จะมีเนื้อมาจากนิวซีแลนด์ เนื้อวากิวมาจากออสเตรเลีย อาหารซีฟู้ดมีเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นปู กุ้ง หอย ปลาแซลมอน แล้วก็ปลาประเภทต่างๆ แล้วก็หมูสด หมูปรุงแต่งหลากหลายชนิด งั้นในตอนนี้เรามาดูคลิปรวมที่เรามาทานอาหารที่ร้าน You Hunt We Cook กัน ในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่ Gourmet Market เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ ระหว่างช็อปรู้สึกหิวจึงแวะไปที่ร้าน You Hunt We Cook เมนูพิเศษจะเป็นสเต็กเนื้อนิวซีแลนด์ สเต็กหมู pork chop และเนื้อออสเตรเลียนวากิว นอกจากนี้ยังมีอาหารเมนูทานเล่น หรือเมนูจานหลักประเภทสเต็กหรือพาสต้าให้เลือก หรือจะเลือกทานอาหารอาเซียน เมนูข้าวเมนูราดข้าว และเมนูเส้นผัดไทยก๋วยเตี๋ยวสุกี้ หรือหากต้องการทานเบาๆ ก็จะเลือกประเภทซุปหรือสลัด หรืออาหารประเภทส้มตำและยำแซ่บซีดหลายประเภท ของที่เราสั่งตอนนี้ก็มาแล้ว นั่นก็คือข้าวผัดอเมริกัน งั้นเรามาดูไก่ทอดชิ้นนี้ จิ้มซอสเพื่อเพิ่มรสชาติ กัดเนื้อเข้าไปแล้วปรากฏว่าควันร้อนยังลอยให้เห็น ขอบอกว่าอาหารที่นี่มีหลากหลายและรสชาติดีไม่แพ้ที่อื่น อร่อยหรือไม่ที่จานเหลือแต่กระดูก เบ็ดเสร็จมื้อนี้จ่ายไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อาหารพร้อมน้ำหนึ่งขวด มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาที่ Gourmet Market เดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ เราจะมาทานมื้อเย็นที่ร้าน You Hunt We Cook กัน เดี๋ยวพี่เอาตัวสเต็กเนื้อนิวซีแลนด์กระทะร้อนอ่าฮะที่หนึ่งเออมันสุกนะเอาเอา medium แล้วกัน เนื้อนิวซีแลนด์กำลังถูกย่างบนเตาร้อนๆ ตอนนี้สเต็กเนื้อบนกระทะร้อนกำลังมาเสิร์ฟที่เคาน์เตอร์ ดูดีน่ากินมาก ก่อนกินเราก็ราดซอสเกรวี่ให้ชุ่มฉ่ำทั่วชิ้นเนื้อ เพื่อเพิ่มรสชาติ ในตอนนี้เราก็ได้เวลาหั่นชิ้นเนื้อ สองร้อย กรัมชิ้นนี้ หั่นเป็นชิ้นโตๆที่ร้อนจนควันขึ้น เนื้อชิ้นแรกผ่านไปรสชาติดีมาก เรามาชิมคำที่สอง ถัดมาเรามาชิมมันฝรั่งทอด แล้วก็กินชิ้นเนื้อคำที่สาม รสชาติดีมากจะต้องรีบกินตอนร้อนๆ เผลอแป๊บเดียวเหลือแค่ชิ้นสุดท้าย จานนี้กินหมดอย่างรวดเร็ว เบ็ดเสร็จค่าอาหารมื้อนี้เราจ่ายเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เราก็จะพาเพื่อนๆมาที่ Gourmet Market เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ ที่ร้าน You Hunt We Cook มื้อนี้เราจะกินอะไรดี
น้องครับเดี๋ยวพี่สั่ง pork chop ที่หนึ่ง
ถ้าไม่ทานสเต็กก็จะมีอาหารตามสั่งให้เลือก หรือว่าเราจะเลือกเมนูซุป หรือจะเลือกเมนูสลัด สเต็ก pork chop ของเราตอนนี้ก็ถูกย่างอยู่บนเตาร้อนๆ ย่างกลับไปกลับมาหลายรอบให้สุกให้ได้ที่ เมื่อได้ที่แล้วก็ใส่จานกระทะร้อนพร้อมเสิร์ฟ งั้นตอนนี้เรามาดูหน้าตาสเต็ก pork chop กัน สเต็กพร้อมผักมันฝรั่งทอดและซอสเกรวี่ งั้นเรามาเริ่มชิมสเต็กชิ้นนี้กัน หั่นชิ้นใหญ่ๆคำโตๆ ดูซิว่าชิ้นนี้น่ากินไหม งั้นเรามาชิมชิ้นต่อไปกัน อืม รสชาติดี อร่อยจนไม่อยากหยุด เรากินไปเรื่อยๆจนหมดจานใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาที เบ็ดเสร็จมื้อนี้เราจ่ายไป สองห้าเก้า มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ แล้วก็มาพบกันที่ You Hunt We Cook ที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ ในวันนี้เราจะมาทานเมนูตามสั่ง ราคาถูกสุดของร้าน
เดี๋ยวพี่ออเดอร์เมนูข้าวผัดไก่ที่หนึ่ง กับน้ำขวดหนึ่ง
เริ่มต้นจากเจียวน้ำมันให้ทั่วกระทะ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปตามสัดส่วน ทอดไก่ในน้ำมันให้สุกเต็มที่ จากนั้นเติมไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง คลุกเคล้าให้ทั่วกระทะ ใส่ข้าวสวยลงไปผัดรวมกัน ให้ร้อนให้ได้ที่ แล้วจึงนำมาเสิร์ฟ นี่ก็คือหน้าตาของข้าวผัดไก่ของทางร้าน ก่อนที่จะกินเราก็ต้องมาเติมพริกน้ำปลาเพื่อเพิ่มรสชาติ งั้นตอนนี้เราลองมากินข้าวผัดไก่คำนี้กัน อืม คำนี้ดูดี รสชาติใช้ได้ กินไปกินมาจนหมด เหลือคำสุดท้าย กินจนเกลี้ยงจาน ปิดท้ายด้วยน้ำแร่แก้ติดคอ สรุปเมนูถูกสุดเราจ่ายเพียง หกสิบบาท มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เรายังคงอยู่ที่ร้าน You Hunt We Cook ใน Gourmet Market เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันจะสั่งเมนูอะไรดี น้องครับ เดี๋ยวพี่ออเดอร์ fish and chips ที่
เรามาดูเนื้อปลาชุบแป้ง ลงไปทอดในน้ำมันกระทะร้อนๆ ทอดในน้ำมันจนกว่าแป้งจะสุก ทอดจนกว่าแป้งจะออกเป็นสีเหลืองดูน่ากิน ในตอนนี้ก็ทอดจนได้ที่แล้ว ก็จัดมาวางในจานอย่างพิถีพิถันให้ดูสวยงาม ในตอนนี้ก็พร้อมนำมาเสิร์ฟแล้ว เราก็มาดู Fish and Chips จานนี้กัน เพิ่มรสชาติให้กับเนื้อปลาทอดโดยการบีบมะนาวลงไปให้ทั่วชิ้นปลา จากนั้นใส่ซอสมะเขือเทศเพื่อทานคู่กับมันฝรั่งทอด งั้นเรามาชิมเนื้อปลาชิ้นนี้กัน เรามาดูเนื้อปลาทอดชิ้นนี้ และชิ้นต่อไปเราก็ทานปลาทอดคู่กับซอสทาทา ช่วยให้รสชาติดีขึ้นเยอะ เนื้อปลาหมดก็มาทานมันฝรั่งทอด เบ็ดเสร็จราคาอาหารมื้อนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นี่ก็เป็นการรวมคลิปทั้ง ห้า เมนูที่ร้าน You Hunt We Cook ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชม ขอบคุณครับ